นวัตกรรมโลกอนาคต เราจะสังเกตเห็นว่าพัฒนาการของนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าผลพวงตามมาคืออะไรเอ่ย ก็คือว่าจังหวะชีวิตของคนเราเนี่ยก็ถูกเร่งให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าการเคลื่อนตัวของข้อมูลข่าวสาร การติดต่อระหว่างตัวเรากับบุคคลรอบข้างเนี่ยก็เกิดขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยไม่ถึงสิบปีนี้เองก็เกิดโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น WhatsApp ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็น WeChat เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนชีวิตเราเองไปอย่างมากมาย แล้วถ้าเกิดดูต่อว่าแล้วอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย ก็ต้องบอกว่าข้างนอกเขาก็เริ่มจะทดลองใช้โทรศัพท์รุ่น ห้าจี กันแล้ว การส่งข้อมูลต่างๆก็จะเป็นไปอย่างกว้างขวางมากขึ้น ไม่เฉพาะตัวบุคคลกับบุคคลแล้ว แต่ว่าระหว่างเครื่องจักรกับเครื่องจักรด้วย แต่ว่าเราหยุดคิดสักนิดไหมเอ่ยว่า พร้อมๆกันนั่นเองเนี่ย เรารู้สึกว่านวัตกรรมแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นมา เฉพาะตัวมันเองทำให้เราเองสะดวกขึ้นคล่องตัวขึ้น แต่พอมององค์รวมทั้งหมดเข้าแล้วนะ เราลองนึกชีวิตของเราเองเทียบกับคนเมื่อสัก ห้าสิบ ปีหรือร้อยปีที่แล้วสิ จังหวะชีวิตเขาเองไปแบบเรื่อยๆ มันไม่เร่งรัดและเร่งร้อนขนาดเราในปัจจุบันนี้เลยนะ ต่างกันมากๆ ให้เลือกเราก็เลือกแบบปัจจุบัน แต่ทำไมล่ะ รู้สึกว่าแต่ละวันชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน เวลาเหลือน้อยเหลือเกินเนี่ย จนกระทั่งเวลาพักผ่อนแทบจะไม่พอ แต่พอมาย้อนดูทางด้านจิตใจนะ อ้าว ที่พึ่งทางใจคือธรรมะเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่า ธรรมะที่พระองค์สอนเนี่ยเป็นอากาลิโก คือไม่ขึ้นกับกาล จะเป็นยุคไหนสมัยไหนจะกี่ร้อยกี่พันปีมาแล้ว หรืออีกหมื่นอีกแสนล้านปีข้างหน้า ธรรมะที่พระองค์สอนก็จะถูกต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไป เป็นความรู้ที่ไม่มีวันเก่า เพราะเป็นสัจธรรมความจริงคู่โลก โลกของเราที่ว่าก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากๆแล้วในปัจจุบันเนี่ย จริงๆก็ยังแค่ขั้นอนุบาล ถ้าเทียบกับยุคที่เทคโนโลยีเขาก้าวหน้าจริงๆ เพราะฉะนั้นจะพัฒนานวัตกรรมอะไรทางโลกก็พัฒนาไปเถอะ แต่ว่าตัวเราแต่ละคนอย่าลืมพัฒนาจิตใจของเราด้วย ไม่ต้องไปค้นหานวัตกรรมอะไรใหม่ๆอีกแล้ว เพราะว่าสุดยอดของความรู้ที่สูงสุดแล้วเนี่ย ก็คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สอนเรา ตั้งใจศึกษาเรียนรู้ เอามาประพฤติปฏิบัติเถอะ แล้วเราเองจะดำรงอยู่ในโลกทุกยุคทุกสมัยได้อย่างมีความสุข หากเราจะคิดนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องจิตใจ ก็เป็นเรื่องนวัตกรรมในการเผยแผ่ธรรมะ แล้วก็นำศีลธรรม นำคำสอนพระพุทธเจ้าไปสู่ใจของประชาชนทั้งหลาย เราจะได้มีความสุขไม่เฉพาะตัวเราคนเดียว แต่ว่าสังคมก็จะสงบร่มเย็นและมีความสุขไปด้วย เราเองอยู่ในสังคมเมื่อสังคมสงบร่มเย็น เราก็สามารถทำความดีได้อย่างเย็นๆแล้วก็สบายๆกันทุกทุกคน เจริญพร